เหล่าคนบันเทิงแห่แสดงจุดยืนไม่สนดราม่าซึ่งตอนนี้ค่ะยอดฟอล IG ของคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยทะลุ 400,000 เข้าไปแล้วหลังจากที่เธอเนี่ยได้มีการสนับสนุนการจงรักภักดีกับในหลวงร.9 นะคะคือนักร้องเสียงดีอย่างคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเธอได้มีการโพสต์รูปภาพรำลึกถึงในหลวงร.9 และได้เขียนข้อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะทั้งนี้ค่ะหลังจากที่มีการโพสต์ออกไปเนี่ยโพสต์ดังกล่าวเนี่ยคะถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วค่ะทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนนะคะก็เข้ามาโยงดราม่าค่ะพร้อมกับแอนตี้ในการกระทำของเธอบางส่วนเนี่ยเห็นต่างนะคะก็มีการกด unfollow ออกไปค่ะส่วนยอดเนี่ยก็ลดลงไปหลายพันเลยนะคะซึ่งทางด้านนักร้องเสียงดีอย่างคุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ใน IG Story ค่ะว่าโพสต์ IG ไปล่าสุดยอดลด 1,000 ดีใจบอกไม่ถูกยอดลดลงแต่คุณค่าของ IG เนี่ยสูงขึ้น unfollow ได้ไม่ต้องประชดไม่ต้องบอกว่า bye รำคาญ unfollow ไปเลยนะคะอยู่ในโลกก็หนักแผ่นดินอยู่ใน IG ก็รกมือรกติ ซึ่งในขณะนั้นยอด Follow เนี่ยอยู่ที่ 327,000 กว่าคนค่ะและก็มีชาวเน็ตที่ชื่นชอบในตัวของเธอแล้วก็รักในหลวงร.9 นะคะก็เข้ามาแห่กด Follow กันเพิ่มขึ้นค่ะจนใน IG ล่าสุดเนี่ยมียอดสูงถึง 400,000 จาก 300,000 กว่าคนนะคะแล้วคาดว่ายอดผู้ติดตามของเธอเนี่ยก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนค่ะทางด้านของคุณทาทายังค่ะก็ได้มีการโพสต์ตัดพ้อเมื่อขอยึดมั่นจงรักภักดีต่อสถาบันเนี่ยแต่ยอด Follow IG เนี่ยมีการลดฮวบเลยค่ะสำหรับคุณทาทายังนะคะหรือคุณอมิตาทาทายังเนี่ยเธอเป็นนักร้องหญิงแนวหน้าของประเทศไทย อีกทั้งเธอยังเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะทาทายังเนี่ยเขาได้เข้าสู่วงการดนตรีหลังจากมีการชนะเลิศการประกวดร้องเพลงระดับชาติเมื่ออายุ11 ปีค่ะแล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาเป็นนักร้องอาชีพเมื่ออายุ 14 ปีนะคะกับสังกัด GMM Grammy ก็มีผลงานอัลบั้มแรกค่ะคืออมิตาทาทายังซึ่งตอนนั้นก็เมื่อประมาณปี 2538 นะคะคือมุกก็เพิ่งเกิดอะเนาะ อัลบั้มดังกล่าวเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะสามารถสร้างรายได้ถึง 1.3 ล้านชุดภายในเวลา 5 เดือนโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆค่ะและหลังจากที่กรณีเหล่าคนดังในวงการบันเทิงนะคะได้ออกมาแสดงจุดยืนในการโพสต์อินสตาแกรมในรูปของพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร.9 นะคะแล้วก็มีการออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นักร้องสาวอย่างทาทายังค่ะเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าคิดถึงพระองค์ท่านเหลือเกินสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์จนล่าสุดค่ะทาทายังเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะคะ ซึ่งเธอจะขอยึดมั่นแล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันทำเอายอด Follow IG เนี่ยลดลงเลยค่ะ เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าอยู่ดีๆ ยอด Follow IG ก็ลดลงจนน่าประหลาดใจ ด้วยเหตุอะไรไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นอย่างที่ทาทาคิด อัญเชิญเลยค่ะ ทาขอยึดมั่นในความจงรักภักดีตามนั้นนะคะ ทาขอขอบคุณคนที่ยังเชื่อมั่นและก็ยังติดตามอยู่นะคะอ่ะไม่เพียงเท่านี้ค่ะ คนในวงการบันเทิงเนี่ยที่มากความสามารถเนี่ยอย่างคุณต๊อดปิติ ไม่พูดเยอะค่ะ ออกมาแสดงจุดยืนอีกเช่นกัน โดยมีการโชว์รอยสักรัชกาลที่ 9 บนหน้าอก สั้นๆ แต่ชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะสำหรับคุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีอย่างนางเอกสาวอมตะคุณนุ่นวรนุชนะคะ โดยหนุ่มต๊อดปิติเนี่ยเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดีค่ะ โดยปัจจุบันคุณต๊อดเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งกรรมการรองกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด แล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนจำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟกเตอร์จำกัด และก็ยังเป็นนักแข่งรถระดับโลกที่ยืนบนโพเดียมทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมาแล้วหลายรายการค่ะไม่ธรรมดานะคะ หนุ่มคนนี้ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเก่ง ครบเครื่องค่ะ และจากกรณีที่เหล่าคนดังในแวดวงบันเทิงเนี่ยได้มีการออกมาแสดงจุดยืนหลายๆคนนะคะ คือโดยการที่เขาเนี่ยได้โพสต์รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร.9ค่ะ คุณต๊อดเกาด้วยค่ะ แต่ไม่พูดเยอะนะคะ แสดงจุดยืนโดยการโชว์รอยสักรัชกาลที่ 9 สั้นๆ แต่ชัดเจน งานนี้ค่ะคุณต๊อดปิติเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพตนเองผ่าน Facebook นะคะ โดยมีการเห็นรอยสักที่มีข้อความรัชกาลที่ 9 พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีเหลือง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าที่อกชัดเจนครับพี่ที่อกชัดเจนมากค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากเรามองในมุมกว้างๆนะคะ ที่เรียกได้ว่ามองภาพรวมๆค่ะ นึกถึงใจเขาใจเราอะนะคะ คนเราเนี่ยก็ต่างมีข้อดีข้อเสียกันทั้งนั้นค่ะ จงเลือกมองข้อดีของคนอื่นบ้าง แม้เขาจะมีข้อดีเพียงข้อเดียวก็ตาม วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่พองามตามความเหมาะสมนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะพี่จ๋า และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม